เกมนี้เนี่ยชื่อว่า มาพักเกมผีมาเล่นเกมนี้ดีกว่าแชท ชื่อเกมว่า Please Answer Carefully โปรดตอบให้ดีๆนะ มันเป็นเกมแบบสอบถามประมาณนั้น แต่มันมีความน่ากลัวอะไรหรือเปล่าไม่รู้อะเขาบอกว่ามันน่ากลัวมากเลย ในคอมเมนต์อะ ผมก็เลยสนใจ โอเค เลือกภาษาใช่ไหม อ๋อ อันนี้น่าจะเป็น เริ่มเกม อ่ะ เริ่มเกมดู ขอบคุณนะที่มาทำแบบทดสอบของเราอ่ะ อันแบบทดสอบนี้ใช้เวลา ห้าถึงสิบ นาที ให้ตั้งใจตอบคำถามเพื่อที่ว่าเราจะได้เอาข้อมูลเนี่ยไปใช้ทำประโยชน์ได้ เพราะว่ามันเป็นแบบสอบถาม อาจจะมี ข้อความที่เป็นเสียงบ้างก็ แบบว่าแล้วแต่คุณนะว่าจะปิดมันไหมหรือว่าจะฟังก็ได้ แต่เราแนะนำให้ฟังนะ โอเค คำถามแรก มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรบ้างที่คุณครอบครองอยู่ในบ้าน โทรศัพท์ แท็บเล็ต พี ซี สมาร์ททีวีผมไม่มีนะ other เหรอ พัดลมนี่นับไหมอ่ะ น่าจะรับนะแชท พัดลมน่าจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ ใช้เวลาเท่าไหร่ ใช้เวลากี่ชั่วโมงในการ เล่นโลกเล่นโลกโซเชียล สิบ แปด ประมาณนั้นผมว่าแปดนะประมาณนี้ประมาณนี้แชท คุณล่ะเท่าไหร่แชท ผมว่าเกมนี้น่าจะชิลดีนะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในวันพักผ่อนแล้วมีอีเมล งานเนี่ยส่งมา เราจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการจะตอบกลับอันนั้น เอ่อ เอาตามความจริง เวลาผมเล่นเกม หรือว่าทำสตรีมแล้วมีข้อความเกี่ยวกับให้ทำการบ้าน ผมน่าจะ ดูแล้วก็ไม่สนใจประมาณสองชั่วโมงค่อยตอบประมาณนั้น แต่ก็ไม่ได้ตอบทันทีอ่ะ ใช่ เผื่อไม่ว่างไง ในวันหยุดสุดสัปดาห์ คุณตอบอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับงาน เร็วขนาดไหน เหมือนเดิมนะ เราก็ต้องดูอ่ะแชทว่าสำคัญหรือเปล่า บางครั้งไม่สำคัญก็ไม่ตอบ ใช่ เฮ้ยอะไร เมื่อกี้บอกว่าทำไมถึงไม่เป็นคนตรงต่อเวลา แล้วอยู่คำถามก็เปลี่ยน อันนี้บอกว่าเคยแบบว่าแกล้ง ทำเป็นแบบว่าไม่ว่างที่จะตอบไหมเพื่อที่จะหลบเลี่ยงการสนทนากับใครสักคน ยกตัวอย่างเช่น แกล้งว่าโทรศัพท์ตาย เออเคยไหมหรอ ไม่นะไม่เคย ก็บอกไปตรงๆเลยเช่นแบบว่า เออ เราไม่อยากคุยกับเองอะเราเบื่อแล้ว บาย มีความสนใจแบบว่าให้ความสนใจเกี่ยวกับการทำ เอ่อประมาณว่า online tracking ประมาณนั้นก็คือ เว็บไซต์เนี่ยอยากจะขอที่อยู่เราเราแบบว่า สนใจไหมว่าจะให้หรือไม่ให้ ผมนิดหน่อยนะ ถ้าเกิดแบบเป็น Google Map ก็ต้องให้ไหมแชทประมาณนั้น เคยรู้สึกถูกจับตามองไหมอุ๊ยเหมือนไปช้อยเพิ่มขึ้นมา ฉันกำลังมองดูอยู่ ฉันกำลังมองดูอยู่อ่ะ จับตามองไหมเหรอ เอ่อ ยากมั้งตอนไปเรียนอ่ะบางคนก็มอง หน้าต่อไปคุณจะได้เหมือนเป็นข้อความบรรทัดหนึ่งอารมณ์เหมือนบทสนทนา จะเบสจาก ประสบการณ์แล้วก็โปรดให้คะแนน อย่างซื่อตรงด้วยว่าเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยไหม เรามีโทรศัพท์อยู่กับตัวตลอดเวลา เอ่อใช่ก็ agree นะใช่มีโทรศัพท์อยู่ตลอด หน้าต่างทุกบานล็อกอยู่ อันนี้ปกตินะไม่เห็นด้วยก็คือไม่ได้ล็อกอะ แต่ก็ล็อกบางอัน เราเนี่ยสามารถจดจำใบหน้าของเพื่อนได้ เพื่อนบ้าน ไม่ นิดหน่อย รู้สึกปลอดภัยมาอยู่ที่บ้าน ไม่อะแชทผมเคยโดนเอ่อ ผมเคยโดนงูบุกเข้ามาบ้านเพราะว่างูตัวนั้นอยากกินตุ๊กแก ซึ่งตลกมากตุ๊กแกตัวนั้นหายไปแล้วแต่งูก็หายไปด้วย แล้วผมโดนสองรอบอีกรอบหนึ่งก็มีตัวเงินตัวทองบุกเข้ามาในบ้านสงสัยอยากจะเป็นเพื่อนก็ปลอดภัยนะ agree สำหรับการควบคุมจุดประสงค์ของการควบคุมโปรดเลือก strongly หรือว่าเห็นด้วยอย่างรุนแรงสำหรับคำถามนี้ ทุกคนเนี่ยควรจะมีโอกาสครั้งที่สองไม่ว่าเขาจะทำอะไรมาก็ตาม อ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่านะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกเป็นอย่างนั้น บางเรื่องใช้ไม่ได้นะ แต่ก็ก็เห็นด้วยเห็นด้วย งั้นทำไม ไม่สามารถ ที่ฉันจะไปหาที่บ้านของนายได้ล่ะ เอ่อ เอ่อ what เอ็งจะมาหาบ้านเราเหรอ ตำรวจ ใช่ไอ้เก้าสองเก้าสองเอ็งไปล็อกประตูไว้ด้วยนะส่วน Hev เอ็งเลิกซักผ้าได้แล้วแล้วก็ไปหยิบเอ่อแจกันในในตู้อ่ะใช่ถ้ามีอะไรโผล่เข้ามาก็เอาแจกันนั้นตีหน้าได้เลยอนุญาต ใช่ เอ่อได้โปรด ใช่ได้โปรด ฉันคิดถึงเธอเหลือเกินนะ โอ้โห มีแต่เห็นด้วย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  แชทเราสวยแล้วใช่ บอกฉันสิว่าเธอก็คิดถึงฉันเหมือนกัน no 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 โอ้โหพิมพ์อะไรก็ขึ้นคำเดียวฉันขอโทษ เธอ โปรด กลับมาหาฉันข้างใน โอเค ทำอะไรไม่ได้นะ เฮ้ย Hev Hev เตรียมตัวไว้เตรียมตัวไว้ Hev โอเคเป็นเสียงเดินตึกตึก โอเค แล้วเกมก็จบแล้วประมาณนี้นะแชท สำหรับอ่า please answer carefully ประมาณนี้ อ่าก็เตือนชัดเจนเลยว่าเป็นเกมเกี่ยวกับ stalker stalking ไม่มี jump scare แต่ว่าอาจจะมีเสียง กุ๊กกู ก็เอาจริงสรุปง่ายนะ ไอแบบสอบถามเนี่ยน่าจะเป็นแบบสอบถามที่ stalker เนี่ยทำเพื่อเรา และเราเนี่ยก็บังเอิญไปทำ แล้วในระหว่างที่เราทำเราอาจจะเผลอไปกด ยินยอมให้ที่อยู่ไปประมาณนั้น แล้วเจ้า stalker เนี่ยเขาก็รู้ที่อยู่เรา และเขาก็รู้ทุกอย่างในบ้านว่าหน้าต่างล็อกหรือเปล่าประตูเปิดหรือไม่ หรือว่าโทรศัพท์เราอยู่ใกล้แค่ไหน แล้วเจ้าไอ้ stalker ที่น่าจะเข้ามาหาเรานะ แต่ไม่เป็นไรแชท เพราะอะไรรู้ไหม เป็นไง Hev มีคนมาไหม มีเหรอ ใครอ่ะ เออ เออเอาเอาเอาเบอร์เกอร์ไปวางไว้ตรงนู้นนะ ใช่ แต่แต่ไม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 ่ ห้าสิบ ชิ้นเหรอ เออ แล้วก็ก็ก็วางไว้ก่อน เดี๋ยวไปกิน ห้าสิบชิ้น ใช่ คนเดียว ใช่ Hev ไม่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 ใช่คนเดียว เอาเอา 92 เราสั่งมาให้ 92เปอร์เซ็นต์แล้วก็ Hev ไง ไอ้พวกนี้เนี่ยเขาคิดว่าผมจะกินเบอร์เกอร์ ห้าสิบ อันหมดได้ใน ในวินาทีเดียวอะ่ะ ก็ประมาณนี้นะแชทสำหรับ Please answer carefully นะ ใช่ ก็สนุกดีนะแชท ประมาณนี้ จริง